สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพุทธพิชชา คิดอะไรไม่ออกบอกพุทธพิชชานะคะ วิธีมีความสุขมีสองอย่างนะคะหนึ่งก็คือ ทำเหมือนเราในอดีต อดีตก็คือมนุษย์ออกล่าสัตว์นะคะ แล้วก็ยกแขนยกขา ดังนั้นวิธีมีความสุขก็คือ ออกกำลังกายนะคะทำอะไรก็ได้ แต่ พุทธพิชานะคะ แนะนำว่าเตะต่อยดีที่สุด เอาหมอนไปแขวนแล้วเตะใช้เตะขวา หรือหัดชกมวยอ่ะดีที่สุด อะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้ใช้พลังงานเยอะแยะออกมานะคะ จะดีที่สุด ชกมวย หรือไม่กระโดดตบ200 ครั้งต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เดิน5 กิโลถือขวดน้ำไปแล้วก็เดินกลับอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ อันที่สองนะคะ ลดความคาดหวังลง เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันอยู่ที่ช่วงอายุ ตอนเด็กความสุขก็คือยืนได้ นะคะ เดินได้พูดกับแม่ได้ ขึ้นมาหน่อยเรียนหนังสือความสุขก็คือเรียนได้ผ่าน 2.5 แก่มาหน่อยความสุขก็คือจบปริญญาโทจบปริญญาเอก หรือความสุขก็คือจบปริญญาตรีแต่มีงานที่มั่นคง อายุ 60 ปีความสุขคือได้เข้าวัดเข้าวา หรือพอเพียง หรือมีเงินไว้ดูแลตัวเองตอนเกษียณ ความสุขของแต่ละช่วงวัยมันต่างกันนะคะ ข้อ 2 ก็เลยขอวิธีสร้างสุขเป็นลดความคาดหวังลง จากคาดหวัง100เหลือ 60 อย่างเงี้ยค่ะ ความสุขจะมานะคะ อย่าคาดหวังมาก อะไรก็ไม่แน่นอนมันทำให้ไม่สมหวัง สรุปวิธีสร้างสุขหนึ่งทำตัวเองเหมือน ยุคมนุษย์สมัยก่อน คือมีการล่าสัตว์ ก็หมายถึงว่ามีการออกกำลังกายเดินมาก อย่านอนกินนั่งกินนะคะ ความสุขที่สองก็คือลดความคาดหวังลง ของแต่ละช่วงวัย มันมีวิกฤตแต่ละช่วงวัยอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละช่วงวัยก็ลดความคาดหวังลง ไม่ต้องขอ100%หรอก ขอแค่60 50นะคะ ก็จะมีความสุขนะคะ อันนี้ก็คือวิธีสร้างสุขนะคะ